บุญ <coughs> บุญกิริยาวัตถุสามประการคือศีลมัยทานามัยภาวนามัย นอกจากสามประการแล้วยังมีอีกสิบประการมีพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติ การระลึกถึงบุญกุศลวิธีการปฏิบัติให้เกิดบุญกุศลอีกสิบประการที่มีกล่าวสอนไว้ในตำรับตำราของนักธรรมชั้นตรี แต่จะเน้นเรื่องสติและสมาธิเป็นที่สุดเพราะสติและสมาธิเป็นฐานที่ตั้งอันสำคัญของจิตที่จะทำให้จิตนั้นพ้นจากความทุกข์ได้ ก็จะพูด ถึงเทวตานุสติ ธรรมานุสติว่า จิตระลึกถึงฌาน ศรัทธาในฌานอภิญญาสมาบัติ จิตนั้นก็จะถึงฌานแต่ให้ทำบ่อยๆภาวนาบ่อยๆน้อมระลึกไปเข้าไปบ่อยๆในอารมณ์แห่งฌาน เมื่อจิตระลึกถึงสวรรค์ ศรัทธาในสวรรค์จิตก็จะถึงสวรรค์ เป็นเช่นไรบอกกัน ไม่ได้ ต้องระลึกเอง เหมือนคนกินข้าวกินน้ำอยากรู้ว่าการกินข้าวกินน้ำนั้นอิ่มแล้วเป็นอย่างไร คนที่กินข้าวกินน้ำเท่านั้นถึงจะรู้ว่าการอิ่มข้าวอิ่มน้ำเป็นเช่นไร การที่จะถึง คนที่มีศรัทธาใน ศีลก็จะถึงศีล คนศรัทธาในธรรมก็จะถึงธรรม ศรัทธาในภาวนาศีลสมาธิปัญญาทั้งหลายก็จะถึงศีลสมาธิปัญญาเพราะมีศรัทธาเป็นพลัง คนที่มีศรัทธาเรื่องอริยมรรคอริยผล เต็มหัวจิตหัวใจก็จะความศรัทธานั้นก็จะน้อมจิตน้อมใจ เป็นพลังน้อมจิตน้อมใจให้ถึงมรรคผลเพราะศรัทธา ซึ่งเป็นบารมีของพระโพธิสัตว์อันมีพระนามว่า สัทธาธิกะพุทธเจ้าหรือสัทธาธิกะโพธิสัตว์ ถ้าจะน้อมระลึกถึงบารมีธรรมแห่งพระพุทธเจ้าสามประเภทก็คือ พระปัญญาธิกะโพธิสัตว์ พระวิริยะ วิริยะโพธิกะ โพธิสัตว์ พระปัญญาธิกะโพธิสัตว์ ลำเลียงใหม่ให้ท่านฟังได้ทวนรอบที่สองว่าสัทธาธิกะโพธิสัตว์ วิริยะ ธิกะโพธิสัตว์และปัญญาธิกะโพธิสัตว์ บุคคลใดทำบุญสร้างความดีปฏิบัติด้วยศรัทธาด้วยพลังศรัทธาอันแรงกล้าก็ตามก็จะสามารถทำให้บรรลุธรรมถึงธรรมได้ บุคคลใดมีวิริยะธิกะมีวิริยะอุตสาหะมีบารมีธรรมแห่งวิริยะอุตสาหะเป็นกำลังอันแก่กล้าก็จะทำให้ดวงจิตบุคคลนั้นเข้าถึงธรรมได้ บุคคลใดมีปัญญาธิกะปัญญาอันยิ่งยวดปัญญาอันแก่กล้าก็สามารถให้ให้ดวงจิตบุคคลนั้นหยั่งถึงญาณ ผู้หยั่งรู้แจ้งได้ด้วยปัญญาอันแรงกล้าปัญญาอันศรัทธามีศรัทธามีวิริยะมีปัญญาอันแรงกล้าก็จะทำให้ดวงจิตบุคคลนั้นถึงธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ดังนี้